สวัสดีค่ะ เป็กนะคะ เดี๋ยวเป็กจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้เป็กมาเปิดร้านใหม่ค่ะ สาขาซีคอนฟิวเจอร์บางแคนะคะ เดี๋ยวเป็กจะโชว์ให้ดูนะคะว่าร้านสวยแค่ไหน โอเคไหม ดูนะคะ ดูทีมงานก่อนค่ะ เห็นเล็บเก่งมากเลยนะคะ ยังไงแล้วอย่าลืมแวะมาอุดหนุนเป็กนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเป็กโชว์ให้ดูนะคะ เป็นไงคะ สีทาเล็บสวยมากเลยใช่ไหมคะ มาได้เลยนะ มีผมให้เพื่อนๆมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะต่อผมนะคะ ทีมงานก็น่ารักทุกคนค่ะ เห็นไหมไปพาออกไปดูข้างนอกนะคะ มีบ้าง ตาม เฮ้ฮัลโหลเพื่อนๆหน่อยค่ะ เพื่อนๆเป็นพันคนเลยนะคะอินสตาแกรมค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ
จริงเหรอ
ร้านเครื่องสำอางร้านนี้นะคะ สวยมากซีคอนบางแคค่ะ เป็นร้านของเพื่อนเป็กเองค่ะ ยังไงแล้วเพื่อนๆแวะมาอุดหนุนนะคะอ้าว
ได้รับส่วนลดพิเศษ
แต่งหน้าด้วยนะคะถ้ารับปริญญาแต่งงานทุกอย่างได้เลยค่ะเป็น
ใช่ค่ะ
number อะไรคะ
086-777-5061
โอเคค่ะเพื่อนๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ